ครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญผงนะครับรุ่นแรกนะครับของหลวงปู่แผ้ว วัดรางหมันนะครับ ที่ระลึกสร้างพระอุโบสถหลังที่2นะครับข้างหน้าก็เป็นหลวงปู่แผ้ว ครับหลวงปู่แผ้วท่านก็เป็นเกจิที่โด่งดังมากนะครับในเรื่องของวัตถุมงคลป้องกันภัยให้โชคลาภ นะครับมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับลองปืนยิงเยิงแล้วไม่ออกเยอะแยะไปหมดเลย นะครับ น่าใช้นะครับน่าเลี่ยมใช้เป็นอย่างยิ่งน่าเก็บไปบูชานะครับผม นี่คือด้านหน้า นะครับ ก็เป็นรูปของหลวงปู่ นะครับรูปของหลวงปู่ นะครับแล้วล้อมด้วย นะครับลาย ดอกไม้แล้วก็บอกชื่อนะครับ ข้างหลัง นะครับ เขียนว่าวัด ประชาราษฎร์บำรุง นะครับประชาราษฎร์บำรุงวัดรางหมันนะครับผมตำบลรางพิกุลอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม รุ่นหนึ่งนะครับก็ใส่ยันเอาไว้ ยันครูนะครับ แล้วก็มียิงเลเซอร์โค้ด คำว่ารวย นะครับ สนใจ สวยๆนะครับนี่ให้ดูขอบ นะครับมวลสาร ศักดิ์สิทธิ์เพียบเลยนะฮะเห็นมวลสารนะฮะ ผงธูป นะครับ เนื้อมวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับผงพุทธคุณต่างๆนะครับ สนใจนะครับผมติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง นะครับแล้วท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับสวัสดีครับ